ท่านนี้เขียนถามว่าคนที่ตายแล้วตายแล้วเกิดเลยหรือเปล่าคะการทำบุญอุทิศบุญกุศลภพภูมิไหนที่สามารถรับบุญกุศลได้บ้างคะ การทำบุญ7วัน50วัน100วันให้ญาติที่เสียไปแล้วเขาได้รับบุญที่เราทำไหม นะคนที่ตายแล้วตายแล้วเกิดเลยหรือเปล่าคะใช่อันนี้ถูกแล้วก็อย่างที่ผมพูดเกริ่นให้ฟังเมื่อกี้นี้เวลาจะเคลื่อนเนี่ยจะมี ตัวที่ทำให้เคลื่อนตัวที่ทำให้เคลื่อนไม่ใช่รูปหรอกเพราะรูปมันไม่กระโดดไปไหนต่อไหนมันก็ได้เท่าที่มันได้นั่นแหละรูปมันก็สืบทอดไปหนึ่งชาตินะเริ่มต้นจากท้องแม่ก็จบลงที่กองฟอนเผาก็เละตุ่มเปะหายหมดแล้วส่วนตัวที่ไปที่มาก็ก่อนจะมาในท้องแม่ก็จิตนะดับไปจากชาติที่แล้วทำให้เคลื่อนมาจุติจิตมาเชื่อมต่อกับปฏิสนธิจิตก็ไล่มาเรื่อยจนถึง จะเปลี่ยนภพชาติอีกครั้งหนึ่งเนื่องจากหมดกรรมแล้วหรือว่ารูปนี้ใช้งานไม่ได้แล้วจำเป็นต้องไปแล้วจิตก็ เคลื่อนทำหน้าที่เคลื่อนแล้วก็ ปฏิสนธิก็มารับช่วงต่อไม่มีขาดช่วงเลยนะต่อเนื่องกันไปอย่างนี้ทำนองนี้ นะครับฉะนั้นคนที่ตายแล้วก็เกิดทันทีนะคนที่มีความเห็นผิดว่าตายแล้วไปรออยู่ก่อน1วัน2วัน3วัน5วันนั้นเป็นพวกเห็นผิด ไม่ใช่คำสอนของพระพุทธเจ้าหรือบางพวกว่าตายแล้วหายเงียบไปเลยสูญไปเลยไม่เกิดมาอีกนี่ก็ยิ่งเห็นผิดไปใหญ่กลายเป็นอุเฉททิฏฐินะ อันนี้ฉะนั้นบางพวกไปเห็นว่าตายแล้วไปรออยู่ก่อนเดี๋ยวค่อยไปเกิดอันนี้ก็พวกนี้ก็เห็นผิดเนื่องจากว่าไปเห็นภพภูมิที่ไม่มีจริงว่ามันมีอยู่จริงภพภูมิที่มีจริงมีแค่31ฉะนั้นตายแล้วจะต้องเกิดเลยในภพภูมิ31นี่แหละไม่มีไปรออยู่ก่อนไม่มีไปยึกยักยักยักคาอยู่ตรงนั้นตรงนี้ไม่มีนะถ้าตายแล้วก็ไปเกิดทันทีอาจจะเกิดเป็นเปรตเป็นอสุรกายแล้วค่อยเปลี่ยนจากเปรตเป็นอื่นก็ว่ากันไป ต้องเกิดในภพภูมิ31นี้เท่านั้นไม่เกิดเกินกว่านี้ซึ่งเราอาจจะเรียกว่าตายแล้วไปเกิดเป็นผีอันนี้ก็เป็นคำพูดเฉยๆสมมุตินี่มันยังบอกอะไรไม่ได้ถ้าเข้าใจถูกก็ดีไปเข้าใจผิดก็เสียไป ถ้าตายแล้วไปเกิดเป็นผีผีนั้นก็อาจจะเป็นเทวดาเป็นรุกขเทพหรือเป็นเปรตหรือเป็นอสุรกายหรือ อื่นๆก็ว่ากันไปอยู่ใน31นี่แหละไม่เกินนี้ ไม่มีเกินนี้ตายแล้วต้องเกิดทันที ฉะนั้นให้ทุกท่านได้จำอย่างนี้แม่นๆส่วนคำสมมุติที่เราเรียกกันว่าตายแล้วไปเกิดเป็นผีล่องลอยวิญญาณเร่ร่อนก่อนอันนี้เป็นคำสมมุติถ้าเข้าใจถูกก็เข้าใจว่าอ๋อมันเป็นภพหนึ่งใน31นี่แหละแต่จะเป็นอะไรก็ค่อยว่ากันแต่บางคนเข้าใจว่าลอยอย่างนั้นจริงๆนี่คือเข้าใจผิดนะให้เข้าใจแม่นๆอันนี้นะครับ คนที่ตายแล้วตายแล้วเกิดเลยหรือเปล่าคะใช่นะครับการทำบุญอุทิศบุญกุศลภพภูมิไหนที่สามารถรับบุญกุศลได้บ้างคะ ภพภูมิที่สามารถรับบุญกุศลได้เนี่ยต้องเข้าใจการรับบุญกุศลก่อน การรับบุญกุศลนี้รับได้สองแบบ แบบที่หนึ่งคือรับมาเป็นอาหาร แบบที่สองก็คือรับมาเป็นคุณภาพทางจิต นะรับมาเป็นอาหารก็คล้ายๆเรารับอาหารเดี๋ยวช่วงกลางวันเนี่ยพวกเราก็จะทานอาหารใช่ไหม ถ้ารับมาเป็นอาหารก็หมายถึง บุญกุศลเนี่ยมันเป็นอาหารของสัตว์ในภพนั้นเลยก็คือเขากินบุญเป็นอาหารเหมือนเรากินข้าวเป็นอาหารอย่างนี้รับแบบที่หนึ่งคือรับแบบเป็นอาหาร นะเราส่งบุญ ไปให้เขาก็เหมือนกับ ญาติพี่น้องส่งอาหารมาให้เราส่งน่องไก่มาให้ส่งข้าวปลามาให้อย่างนี้เอากินเลยอย่างนี้คล้ายๆกันมนุษย์เราก็มีอาหารคือข้าวน้ำ นะวัวควายก็มีอาหารคือหญ้า สัตว์บางชนิดมีอาหารคือบุญ นะสัตว์ที่มีอาหารคือบุญก็คือเป็นเปรตเปรตชนิดหนึ่งเขาจะมีอาหารเป็นตัวบุญเปรตมีหลายชนิดบางเปรตก็มีอุจจาระเป็นอาหารบางเปรตก็มีเลือดเป็นอาหารบางเปรตก็มีอาหารทิพย์บางเปรตมีอาหารเป็นบุญ บางเปรตนะเปรตบางตนบางตัวเนี่ยเปรตบางตัวนะ เปรตที่มีอาหารเป็นบุญนี้เขาเรียกชื่อเฉพาะเจาะจงลงไปอีกว่าชื่อปรทัตตูปชีวีเปรตแปลว่าเปรตที่อาศัยการส่งบุญของผู้อื่นมาเลี้ยงชีวิตตัวเองคืออาหารเนี่ยจะหากินเองไม่ได้เพราะไม่มีอันอื่นเป็นอาหาร กินต้นไม้ก็ไม่ได้กินหญ้าก็ไม่ได้กินซากพืชซากสัตว์ก็ไม่ได้ต้องรอคนอื่นเท่านั้นเพราะจะต้องกินบุญ ต้องกินบุญ ต้องให้คนอื่นทำบุญ พอมีบุญแล้วคนอื่นสมมุติคนนั้นเป็นญาติพี่น้องแล้วรู้จักว่าบุญคือนี้นะ แล้วก็อุทิศบุญมาให้บอกว่าอ่ะเปรตท่านจงกินนะถ้ารู้กินไปเลยก็เขาก็งับกินเลยงับกินบุญถ้าบุญก้อนใหญ่หน่อยก็กินอิ่มเป็นเดือนนะฉะนั้นเวลาทำบุญอุทิศส่วนกุศลท่านจึงนิยมให้เราไปหา พระภิกษุสงฆ์ที่มีคุณธรรมต่างๆหรือถวายต่อสงฆ์เพื่อจะให้เกิดบุญก้อนใหญ่ๆนะพอเกิดบุญก้อนใหญ่ๆก็อุทิศให้ญาติพี่น้องญาติพี่น้องสมมุติว่าเขาไปเกิดเป็นปรทัตตูปชีวีเปรตกินบุญเป็นอาหารเขากินงับเข้าไปเลย กินก็อิ่มไปเลยอย่างนี้ก็แหมหน้าตาผิวพรรณดูดีกันทันตาเห็นเลยประมาณนั้นเพราะว่าเป็นอาหารชนิดที่ลักษณะที่ไม่ต้องเคี้ยวนะกินบุญลงไปเลยนะฉะนั้นพวกญาติพี่น้องเหล่านี้ถ้าเขาหิวมากๆเขาจะมาอยู่ตามบ้าน ที่เรากำลังทำบุญบ้างหรือมาเข้าฝันบ้างว่าฉันหิวจะตายแล้วช่วยหน่อย หรือมาเป็นกลิ่นบ้างมาเป็นดึงเท้าดึงผ้าห่มบ้างอะไรบ้างมา บอกให้เราช่วยแต่พวกเราก็กลัวผีจนขนหัวลุกไม่ได้ช่วยอะไรใครเลยแค่จะช่วยตัวเองยังไม่ได้เลยนี่คือคนไม่รู้เรื่องไปกลัวผีไม่รู้เรื่องนะผีก็กลัวเราว่าเราจะไม่ช่วยมาบอกให้เราช่วยเราดันกลัวเขาอีกเลยงงไม่รู้จะทำไงนะคนเนี่ย มันคนมันอุปทานกันเองจริงๆผีเนี่ยมัน ไม่ได้ถ้าเขามารบกวนเราหรือว่ามาหาเรานี่ก็เป็นผีน่าสงสารหมายถึงว่าเขาไม่มีทางออกไม่มีทางไปแล้วเขาจึงมาหาเรา ถ้าเขาอยู่ของเขาแล้วก็อยู่ได้เขาจะมาหาเราทำไมมันก็อยู่คนละอยู่ คนละมิติกันอยู่แล้วนะแต่คนก็ดันกลัวผีไปอีกมันก็เลย ไร้สาระนะความไม่รู้ของคนเนี่ยมันเป็นอย่างนี้นะ ฉะนั้นทุกท่านจึงต้องมีความรู้นะครับนะฉะนั้นอย่าไปกลัวผีนะฉะนั้นถ้าก็ให้ทำใจกว้างๆแล้วก็บอกเขาว่าผีตนไหนต้องการให้ผมช่วยอะไรก็มาได้เลยนะครับคืนนี้ มีบ้างไหมเนี่ยมีแต่โอ้ยสวดมนต์ไล่ผีกัน ผีก็ร้อนรุ่มอยู่นั่นแหละตัวเองก็ไม่มีอาหารจะกินแถมมาอยู่แถวนี้ก็ดันโดนสวดไล่อีกโอ้โห แถมเวลาคาถาสวดไล่ก็ไม่ใช่คาถาธรรมดาเล่นเอาพุทธคุณธรรมคุณมานี่เหมือนนะพวกนั้นก็กลัวเป็นแถวเลย ฉะนั้นถ้าจะสวดก็สวดแบบนะให้ชื่นชมต่อกันหรือแผ่เมตตาให้กันอย่าไปสวดไล่กันอย่างนั้น มันเรียกว่ามันเรารู้สึกจะ เป็นคนใหญ่โตมีอำนาจแต่ไปไล่ยิงคนที่ไม่มีทางสู้มันก็จะเกินไปหน่อยนะอย่างนี้ นะครับ เอาละมาพูดถึงการรับบุญต่อไปนะแบบที่หนึ่งก็คือรับในแบบมาเป็นอาหาร ปรัตตูปชีวีเปรตนี้กินบุญเป็นอาหารเลย ถ้าอุทิศไป แล้วเขา รับเขาก็กินเลยนะอันนี้ทำนองนี้แบบที่สองก็คือ รับแบบเป็นคุณภาพทางจิต รับแบบเป็นคุณภาพทางจิตนี้ไม่ได้กินเป็นอาหารแต่ว่าอนุโมทนากับที่เขาได้ทำใจก็ดีว่าโอ้ดีใจด้วยนะอย่างเงี้ยทำนองนี้นะถ้าเป็นรับแบบที่หนึ่งคือรับบุญกุศลแบบเป็นอาหารเฉพาะเปรตที่รับได้เป็นเปรตชนิดหนึ่งที่มีการกินบุญเป็นอาหารเรียกว่าปรทัตตูปชีวีเปรตนะเช่นเปรตญาติพี่น้องของพระเจ้าพิมพิสารหรืออื่นๆเป็นต้นนั้นมีเยอะแยะตามตัวอย่างนะ ทีนี้อีกส่วนหนึ่งที่รับมาเป็นคุณภาพของจิตอันนี้รับได้หมดรับได้หมดไม่ว่าจะเป็นเปรตชนิดอื่นๆก็ได้หรือเทวดาชั้นนั้นชั้นนี้อะไรต่อมีอะไรต่างๆเนี่ย นะเขาก็เห็นเราทำบุญเขาก็ยินดีด้วยแต่ว่าถ้าเราทำบุญเล็กๆน้อยๆเทวดาชั้นสูงเขามีสมบัติเยอะจะให้เขายินดีด้วยก็ยากหน่อย ถ้าจะให้เขายินดีด้วยปกติเราก็ต้องทำบุญใหญ่หน่อยเช่นสวดมนต์ไหว้พระสวดธรรมจักรหรือปฏิบัติธรรมเป็นต้นเขาก็ ดีใจด้วยแต่ต้องปฏิบัติชนิดที่เอาจริงเอาจังนะไม่ใช่ปฏิบัติไปก็หลับไปเทวดาก็จ้องจะอนุโมทนาเซ็ง โอ้มาปฏิบัติก็ขี้เกียจอะไรก็ไม่รู้รอแต่วันกลับอยู่เทวดาจ้องจะอนุโมทนาอยู่ที่ต้นไม้อะจ้องอยู่ไอ้หมอนี่ ปฏิบัติบางบอกว่าเข้าคอร์ส5 วันแต่ขี้เกียจด้วยแล้วโอ้เซ็งเลย เนี่ยนะต้องบุญใหญ่ด้วยแล้วก็แบบต้องทำแบบจริงจังหน่อยให้เขาพอจะอนุโมทนาหน่อยเพราะเขาคนใหญ่โตอ่ะสมบัติเยอะเขาก็ต้องให้มันเหมาะสมหน่อย อันนี้ในลักษณะรับบุญกุศลแบบ คุณภาพจิตคืออนุโมทนาในแบบมนุษย์ก็เราก็ทำได้ก็เช่นนะท่านเห็นคนมาฟังธรรมเนี่ยท่านก็อนุโมทนาด้วยเนี่ยก็ฟังธรรมก็เป็นบุญนะความเข้าใจธรรมะก็เป็นบุญเป็นกุศลเนี่ยเราก็อนุโมทนาต่อกันได้แต่ว่าการสื่อสารในแบบมนุษย์ก็คือส่งไลน์หากันหรือมองเห็นกันส่วนพวกเทวดาพวกเปรตก็อุทิศบอกเข้าไป อย่างนี้นะครับฉะนั้นอุทิศก็ใช้เฉพาะคนที่ตายแล้วต่างๆนะ ฉะนั้นการทำบุญอุทิศส่วนกุศลภพภูมิไหนที่สามารถรับบุญกุศลได้บ้างคะมีสองแบบแบบที่หนึ่งก็คือถ้ารับมาเป็นอาหารเฉพาะเปรตถ้าไม่ใช่เปรตก็รับไม่ได้เป็นสัตว์อบายก็รับไม่ได้ แบบที่สองก็คือรับเป็นคุณภาพจิตอนุโมทนายินดีด้วยถ้าเรามีบุญสักอย่างนี้นะสัตว์ก็พลอยร่มเย็นถ้าเราไม่มีความเบียดเบียนอย่างเช่นพระไปอยู่ป่าอยู่ดงนี่สัตว์ก็มาอยู่ด้วยสะดวกสบายเขาก็รับความ ปลอดภัยจากท่านเหล่านั้นได้เขารับได้หมดเลยนะพวกสัตว์พวกเทวดาก็ชอบอะไรก็ชอบมนุษย์ก็ชอบด้วยก็รับได้อันนี้เรียกว่าคุณภาพจิตนะครับก็ได้สองแบบนะ ถามต่อไปอีกการทำบุญ7 วัน50 วัน100 วันให้ญาติที่เสียชีวิตไปแล้วเขาได้รับบุญที่เราทำไหมอันนี้ต้องไปถามญาตินะ ไม่ใช่มาถาม อาจารย์สุภี เขาจะได้รับหรือเปล่าผมก็ต้องไปถามเขาอีกทีนะถ้าเขาแบบกินเขาก็ต้องเป็นเปรตนะหรือเขาเป็นอย่างอื่นเช่นเป็นเทวดาเป็นอื่นๆไปก็ต้องดูว่าเขาเน่ะทราบไหมทราบแล้วเขาอนุโมทนายินดีด้วยไหมอะไรไหมถ้าอนุโมทนายินดีด้วยก็ได้รับ นะฉะนั้นการให้คนอื่นทำให้ปกติแล้วการจะได้รับโอกาสก็น้อยมากน้อยมากฉะนั้นทุกท่านเวลาจะทำบุญให้ทำเองจะได้รับเต็มเม็ดเต็มหน่วยถ้ารอให้คนอื่นทำให้ก็เขาทำ 100% ก็ได้ 5% เขาทำ100 ทีก็ได้1 ที ก็เราก็เสี่ยงเอาอะนะฉะนั้นอุทิศให้ญาติพี่น้องในโอกาสที่ญาติพี่น้องจะได้รับน้อยมาก น้อยมาก ต้องว่าอย่างนั้นแต่ว่าในเมื่อมันช่วยกันได้เท่านี้ก็ต้องทำเท่านี้แหละเพราะอย่างน้อยเราผู้ทำก็ต้องได้บุญอยู่แล้วเรายังเอาบุญของเราอุทิศให้สัตว์ทั้งหลายด้วยก็โอเค ก็ยังไงก็ต้องทำอย่างนี้เพราะว่ามันช่วยกันได้เท่านี้แต่ว่าโดยความจริงแล้วการให้คนอื่นทำให้นั้นมันน้อยมากเพราะว่าแค่มนุษย์ด้วยกันเองเนี่ยก็ยังบอกกันก็ยังยากดึงกันมาฟังธรรมดึงเข้าวัดเข้าวาชวนกันมาตักบาตรนี่ก็ยังยากเลยนะ ลองคิดดูถึงคนละภพคนละความคิดคนละพ่อคนละแม่จะเป็นยังไงครับเนี่ย มันก็ยิ่งยากไปเรื่อย นะแต่เราเป็นญาติพี่น้องเนี่ยเราก็ ต้องทำนั่นแหละถูกแล้วเพราะอย่างน้อยเราก็เป็นบุญเป็นกุศลเป็นประเพณีที่ดีงามให้แก่ลูกหลานจดจำไว้ สืบภายหน้าต่อไปนี่อย่างนี้นะครับ อีกท่านหนึ่งตายแล้วเกิดเลยเพราะฉะนั้นที่ว่าวิญญาณล่องลอยจึงไม่มีใช่ไหมหรือที่ว่าผีหลอกไม่มีใช่ไหมคือผีไม่มีจริงนะผีมีจริงนะครับเพราะว่ามันมีจริงนั่นแหละมันจะไม่มีก็ไม่ได้เพราะมันโผล่มาจะๆอยู่แล้ว มันก็มาหลอกกันนี่เห็นอยู่นี่แหละแต่ว่านี่เป็นแค่คำพูดเป็นสมมุตินะเราเรียกเขาว่าเป็นผีแต่ผีจะเรียกว่าตนเป็นผีหรือเปล่าเนี่ย มันก็ไม่แน่เสมอไปเพราะว่าชื่อก็บอกแล้วมันผีหลอก ผีหลอกหมายถึงอะไรคือผีมันหลอกมันไม่ใช่ผีจริงไงมันหลอกหลอกนะมันหลอกอยู่มันก็ไม่น่ากลัวนะผีหลอก ว่าไปแล้วนั่นเพียงแค่สมมุติแต่ว่าถ้าเอาสภาวะที่แท้จริงแล้วก็คือขันธ์ห้านี่เองขันธ์ห้า และขันธ์ห้านี้อยู่ในภพไหนก็อยู่ในภพภูมิ31ภูมิใดภูมิหนึ่งนั่นเองให้เรามั่นใจอย่างนี้พอมั่นใจแล้วค่อยๆคิดหาว่ามันเป็นยังไงกันแน่นะครับถ้าต้องการรู้อย่างแท้จริงก็ต้องถามเขานั่นแหละถามผีนั้น เพราะว่าผีนั้นอาจจะเป็นเทวดาก็ได้เพราะว่าบางทีเทวดาเราก็ว่าเป็นผีเหมือนกันนะบางคนเห็นรุกขเทวดาเนี่ยเขาก็เป็นผีรุกขเทวดาเขาก็อยู่วิมานของเขาบางคนจะไปตัดต้นไม้ที่เขาจะไปอุจจาระปัสสาวะแถวนั้นเขาก็เซ็งเขาก็เดี๋ยวถ้าปล่อยมาอย่างนี้เดี๋ยวคนอื่นก็มาอีกฉะนั้นก็ทำเป็น ลมพัดบ้างอะไรบ้างตามที่เขามีอิทธิฤทธิ์พอจะเป็นไปได้หรือทำให้ต้นไม้โยกโคลงบ้างไอ้หมอที่ไปอุจจาระปัสสาวะนั้นก็วิ่งพล่านเลยนึกว่าผีหลอกพอไปกระจายข่าวอย่างนี้ เพื่อนก็ไม่กล้ามาอุจจาระปัสสาวะก็ เทวดาก็สบายไป ไม่ต้องมาคอยดมอุจจาระปัสสาวะมันอีกนี่อย่างนี้เป็นต้นนี่ก็เรียกว่าลักษณะอย่างนี้ก็ทำนองผีหลอกก็ได้เหมือนบางท่านเคยฟังเรื่องกรณียเมตตปริตในเหตุเกิดเนี่ยพระภิกษุท่านก็ไปปฏิบัติธรรมพอไปนั่งใต้ต้นไม้พวกเทวดาก็ เป็นรุกขเทวดาก็ต้องจูงลูกจูงหลานลงมาจากต้นไม้เพราะว่าไปนั่งบนหัวพระไม่ได้เดี๋ยวมีเรื่องเดี๋ยวเกิดปัญหาขึ้นนะ พระนั่งใต้ต้นไม้ก็ต้องลงมาทีนี้พระเข้าไปบิณฑบาตก็ดีใจว่าอ้าวพระไปแล้วก็ขึ้นไปบนต้นไม้พระก็มาใหม่อีกแล้วก็ต้องลงขึ้นลงก็เลยหาวิธีว่าทำยังไงจะไล่พระไปได้นี่อย่างนี้ ก็ต้องหลอกพระเนี่ยก็พวกเทวดานั่นเองมาทำตัวเป็นผีหลอกก็มาแหกอกบ้างมาทำเป็นกลิ่นเหม็นบ้างมาเป็นผีหัวขาดบ้างอะไรบ้างเนี่ย ฉะนั้นที่ว่าเป็นผีหลอกบางทีก็ไม่ใช่ผีโดยตรงไม่ใช่เปรตแต่เป็นเทวดาที่เขารักษาสถานที่เช่นรักษาเจดีย์เก่าบางคนก็ไปเป็นพวกอะไรขโมยของเก่าอะไรพวกเนี้ยก็พวกนั้นเขาก็ต้องหาวิธี กำราบพวกนี้นะก็โดยการทำเป็นผีหลอกบ้างอะไรบ้างให้ฝันร้ายบ้างหรือว่าเข้าสิงบ้างก็ว่าไปนี่ก็เป็นเทวดาที่เขามี หน้าที่ในการรักษาสถานที่นะครับอย่างนี้ นะ หรืออาจจะเป็นเปรตก็ได้หรืออาจจะเป็นอื่นๆก็ตามที่เป็นนั่นแหละ ฉะนั้นท่านนี้ถามนะครับ เพราะฉะนั้นที่ว่าวิญญาณล่องลอยจึงไม่มีใช่ไหมหรือว่าผีหลอกไม่มีใช่ไหมวิญญาณล่องลอยไปเกิดที่นั่นที่นี่จริงๆก็คือเป็นอีกภพภูมิหนึ่ง อาจจะเป็นเปรตกลุ่มหนึ่ง นะเป็นผีเร่ร่อนก็คือเปรต ชนิดหนึ่งที่ยังไม่มีถิ่นที่อยู่ที่มั่นคงเต็มที่ก็เหมือนคนเนี่ยคนเร่ร่อนมีไหมครับ มีแล้วเป็นคนไหม ก็เป็นคนแล้วเนี่ยเอ้าก็ผีเร่ร่อนก็คือเปรตนั่นแหละแต่มันเร่ร่อนอยู่นะมันยังไม่ได้ไปรับกรรมเลยเอ้าก็เร่ร่อนมันก็มีเดี๋ยวก็มีตำรวจผีมาจับเองแหละตำรวจผีก็คืออะไร คือท่านยมท่านอะไรที่เราเห็นตามหนังอาจจะจริงตามนั้นหรือไม่จริงตามนั้นก็ว่ากันไปก็คนก็ยังมีคนเร่ร่อนคนที่นะประเทศไทยก็ลักลอบไปประเทศโน้นประเทศนี้ก็ยังมีฉะนั้นผีก็คล้ายๆอย่างนั้นก็คือภพภูมิอีกอันหนึ่งนั่นแหละเขาก็ต้องมีตำรวจมีหัวหน้ามาคอยดูแลอย่างนั้นอย่างนี้ทำนองนี้นะครับ นี่นะ ฉะนั้นก็ถามต่อไปว่าผีหลอกไม่มีใช่ไหมคือผีไม่มีจริงผีมีจริงนะผีต่างๆเนี่ยที่เขาเขียนไว้มีอะไรบ้างก็ไม่รู้เยอะแยะไปหมดผีกระสืออย่างนี้ก็มี อะไรอีก ผีกองกอย ผีโน่นผีนี่เยอะแยะไปหมดนะนี่ก็รูปทรงรูปลักษณ์แตกต่างกันไปมากถ้าได้อ่านในพระไตรปิฎกเนี่ยผีเหล่านี้ที่ว่าน่ากลัวเป็น ผีนั่นผีนี่นี่โอ้โหในพระไตรปิฎกนี่เขียนไว้นี่น่ากลัวกว่านั้นเยอะเป็นเปรตชนิดต่างๆนะบางเปรตก็มีแต่โครงกระดูกลอยไปลอยมาเสียงโอดโอยต่างๆบางเปรตก็เป็นเหมือนชิ้นเนื้อบางเปรตก็มีไฟลุกท่วมตัวมีแต่นั่นแต่นี่โอ้โหเยอะแยะมากมายนะบางเปรตก็ นะมีไฟเผา เป็นจีวรพระลุกมาเลยก็คือชาติเก่าเคยเป็นพระแล้วก็มาเกิดเป็นเปรตนี่ก็มีเยอะแยะ นะนี่ก็ถ้าพูดภาษาเราถ้าเห็นอย่างนี้ก็เรียกว่า เป็นผีวิ่งป่าราบนั่นเองนะแต่นี้ท่านเขียนไว้ในพระไตรปิฎกมีท่านพระมหาโมคคัลลานะเป็นต้นท่านเห็นมีเยอะแยะนะครับ สรุปว่าผีมีจริงแต่ว่า คำนี้มันเป็นคำสมมุติถ้าพูดแบบไปเกิดที่ไหนเนี่ย ก็คือเป็นภพภูมิหนึ่งโดยมากก็จะเป็นเปรตนะทีนี้เขามาด้วยกรรมอะไรก็อย่างนั้นแหละแล้วแต่ถ้าเป็นในพระไตรปิฎกพระพุทธเจ้าก็จะพยากรณ์ไว้ว่านี่ คนนี้ทำกรรมอะไรมาจึงมาเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ถ้าอยากจะได้อ่านถึงว่าพวกเปรตต่างๆที่ท่านพระมหาโมคคัลลานะไปสัมภาษณ์มาแล้วว่าทำกรรมอะไรมาจึงลำบากยากเย็นอย่างนี้ก็อ่านในเปตวัตถุ ในพระไตรปิฎกเนี่ยนะท่านก็จะมีรวบรวมไว้เป็นเรื่องของเปรต เนี่ยได้รับความยากลำบากอย่างนี้น่ากลัวอย่างนั้นอย่างนี้น่าขยะแขยงอย่างนั้นอย่างนี้เพราะทำกรรมนี้กรรมนี้มา ท่านพระมหาโมคคัลลานะจะชำนาญเรื่องนี้ ไม่ใช่เฉพาะท่านไปสัมภาษณ์เปรตอย่างเดียวท่านไปสัมภาษณ์พวกเทวดาด้วยเอามารวมไว้เป็นวิมานวัตถุอย่างนี้นะครับ ทำนองนี้นะ